เทคนิคการติดตั้งประตูหน้าต่างค่ะ ดีจนบอกต่อค่ะ แบ่งปันโดยนายช่างใหญ่มิสเตอร์เคลแมนค่ะ
ครับผมมาอธิบายเรื่องของการติดตั้ง ประตูหน้าต่างอีกสักครั้งนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นแนวทางสำหรับ ผู้ที่ต้องการทำ บ้านดิน ที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ ก็คือ วงกบ หน้าต่างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะ ตั้งให้ชิดด้านนอกไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อการ ปิดเปิดหน้าต่างที่สะดวกนะครับ หน้าต่างก็จะเปิดได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย หน้าต่างก็จะเปิด เปิดมาพอเปิดมาก็จะ มาค้ำอยู่กับ ผนังดิน ซึ่งเป็นการติดตั้งที่ ไม่ถูกต้องนะครับ และผมเสริมนิดนึงก็คือ เวลาที่ เราติดตั้งวงกบกับ ผนังดินเนี่ยเราก็ควรที่จะนะครับ เว้นช่อง เว้นช่องว่างไว้สำหรับ ไม่ให้เนื้อดินเนี่ย โดน <coughs> โดนไม้โดยตรงนะครับ ระหว่างนี้เราควรที่จะใช้เป็นเนื้อเป็นปูนนะครับ ซึ่ง จะจับยึดแน่นกว่า เราสามารถตอกตะปูเข้าไป กับเนื้อดินได้เลยเพื่อเป็นการจับยึดยึดกับเนื้อปูนนะครับ ทั้งด้านข้างครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ผมซ้อออกหมดแล้ว นะครับ ด้านข้าง ส่วนด้านบนเนี่ย เป็นเหล็กทับหลัง หรืออาจจะเป็นไม้ที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ ติดตั้งได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเซาะเหมือนด้านข้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยจะ ค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ถูก ถ้าเป็นไม้ก็จะไม่ถูกปลวกกัดกินนะครับ โอเค อันนี้ผมมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ในการตั้งวงกบ หน้าต่าง กับผนังดินนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขที่ช่างเก่าเขาทำไว้นะครับ ก็คือเขาตั้งวงกบไว้ตรงกลาง กำแพงดินนะครับ อันนี้ผมต้องซ้อออกทั้งหมดเลย แล้วก็ขยับให้ไป ขอบวงกบเนี่ยไปชิดด้านนอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญ เพราะว่า ผมแนะนำนะครับ ตั้งแต่ ที่มีประสบการณ์เรื่องเรื่องปลวกนะครับ ดิน ดินที่ถูก กับเนื้อไม้เนี่ย จะทำให้ปลวกเนี่ย ขึ้นมาได้ มากัดกินได้นะครับ อันนี้วิธีการก็คือซ้อออกนะครับ แล้วก็ใช้ ปูนนะครับ เป็นตีตะปูกับเนื้อดิน แล้วก็ อัดปูนเข้าไป ขยับวงกบออกไปข้างนอกนะครับ นะฮะเป็นการเซาะ ที่ไม่ให้ ดินติดกับเนื้อไม้โดยตรงนะครับ เมื่อมีการ ใช้งานไปเรื่อยๆหน้าต่างอาจจะมีการ หลวมคลอน ก็ทำให้ ผิวของเนื้อดินนี่แตกออกมาก็ต้องมาซ่อมแซมกันอีก ผมจบด้วยแบบนี้เพื่อ ให้ ให้ความแข็งแรงกับเนื้อ เนื้อดินกับผนังนะครับ รวมทั้งประตูด้วยนะครับ นะผมก็จะ ไล่เซาะหมดนะครับ ผมให้ดูเลยครับ ให้แยกออกเลย แล้วอัดเนื้อปูนเข้าไปที่เป็นเอ็นปูนที่สามารถที่จะสร้างความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันปลวกได้ด้วยนะครับ ส่งต่อคลิปนี้ให้บ้านดินpoommaneeนะครับ เพราะว่าเป็นการที่เราพูดคุยกัน เพื่อที่จะทำคลิป ต่างๆออกมาให้ เป็นวิทยาทานนะครับ <coughs> ผมให้ดูนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้ นำเอาไปใช้นะครับ ตรงนี้ต้องเจาะดินออก อย่าให้ดินถูก เนื้อไม้ นะครับ โดยตรงนะครับ
ขอบคุณมิสเตอร์เคลแมนนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันเทคนิคค่ะ การแก้ปัญหาการป้องกันค่ะ การติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ